การฟังธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ดี ผู้ที่ได้ฟังธรรมเป็นประจำ ย่อมมีโอกาสได้รับธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มากก็น้อย การฟังธรรมะก่อนนอนนั้น ได้บุญ ได้อานิสงส์ และเป็นการเตรียมตัวเพื่อปล่อยวางจากความทุกข์ และความเหนื่อยล้าต่างๆ เมื่อจิตใจได้สงบลงจากอานิสงส์ของการฟังธรรมะ เราก็จะตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความแจ่มใส สดชื่น เบิกบาน และเตรียมพร้อมในการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไป การเปิดธรรมะฟังเบาๆก่อนนอน จนเผลอหลับไป อย่างน้อยในช่วงแรกของการฟัง เรายังได้รับฟังธรรมะ และได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลาจิตใจตัวเองก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์หรือการบรรยายธรรมนั้น เป็นทำนองที่ราบเรียบ เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้วทำให้เรารู้สึกสุข สงบ สบายใจ และช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ร่างกายรู้สึกปลอดภัย และได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น นั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม นอนฟังปล่อยให้หลับไปเลยก็ดี ฟังไม่ทันจบก็หลับไปเลยก็ดี มันก็มีประโยชน์อยู่บ้าง แต่การฟังธรรมหากต้องการให้ได้ประโยชน์ที่สุด คือการฟังขณะจิตตื่น จิตนิ่ง และจิตสงบ คือการใช้ความรู้สึกของเราไว้ที่ตรงนั้น ไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอก ให้รู้สึกอยู่กับตัวของเรา ไม่ไปคาดหมายปรุงแต่งอะไร หรือตีความหมายอะไรให้มากมาย เพราะในขณะที่ฟัง จิตของเราย่อมได้รับความสงบ และจิตที่สงบก็จะเกิดความสงบ ในขณะที่ฟังเทศน์ การฟังธรรมเพื่อให้เกิดบุญบารมี ต้องอยู่ในภาวะที่จิตสงบ พร้อมที่จะรับฟัง บางคนก็ชอบเปิดฟังธรรมะก่อนนอน รู้สึกลื่นหู และทำให้หลับสบาย แต่ก็เกิดความสงสัยว่าการนอนฟังธรรมะแล้วเผลอหลับไปจะได้บุญไหม หรือจะเป็นบาปหรือเปล่า หากนอนฟังธรรมจนหลับ แสดงว่าธรรมะทำให้จิตใจสงบ แล้วก็เข้าภวังค์ไปเลย ซึ่งจะดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ได้ ที่ว่าดี เพราะจิตสงบ ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดี เพราะเป็นการสร้างนิสัย ต่อไปพอไปฟังธรรมที่ไหน หรือจิตสงบเมื่อใด มันก็จะเกิดอาการง่วงได้ง่าย คนที่ฟังธรรมด้วยความเคารพ ชาติก่อนเคยเป็นนักปราชญ์ ราชบัณฑิต จึงสนใจและเอาใจจดจ่ออยู่กับการฟังตลอดเวลา มีความกระตือรือร้นในทางก้าวหน้าอยู่เสมอ จึงฟังด้วยความสุขใจ เอิบอิ่มใจอย่างยิ่ง การฟังธรรมจึงควรฟังด้วยความเคารพ ตั้งใจ ตริตรอง หรือจะนอนฟังก็ได้ แต่ถ้านานไปจนฟังเพื่อหลับง่าย เราจะได้ประโยชน์ดีที่สุดจากธรรมะได้อย่างไร ธรรมะสาวนานิสงส์คืออานิสงส์ของการฟังธรรม หมายถึงผลดีหรือส่วนดีที่เกิดขึ้นทันทีที่คนเรามีความตั้งใจฟังธรรม คือหลักคำสั่งสอนอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าที่พระภิกษุค้นคว้านำมาเทศน์ ปาฐกถา บรรยาย หรือเล่ากล่าวสอนในกาลเทศะต่างๆ โดยไม่ต้องรอการให้ผลในชาติหน้า มี5ประการ ดังนี้ 1. ผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง หมายถึงว่าการฟังธรรมนั้นเป็นการหาความรู้ที่ดีอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะความรู้ที่เกี่ยวกับหลักพระพุทธศาสนาจากพระภิกษุผู้มีภูมิธรรมศึกษา ปฏิบัติพุทธธรรมตามหลักพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกอย่างเชี่ยวชาญ เพื่อจะนำออกมาเผยแผ่แก่ประชาชน โดยมีคุณสมบัติของการเป็นนักเทศน์หรือนักสอนธรรมที่ดี โดยเหตุที่ผู้ฟังคือคฤหัสถ์หรือชาวบ้านนั้น เป็นผู้มีโอกาสน้อยที่จะได้ศึกษาค้นคว้าหลักพุทธธรรมในพระไตรปิฎกโดยตรง ดังนั้นจึงต้องอาศัยการฟังจากพระภิกษุที่เมตตาแสดงธรรม เมื่อตั้งใจฟังธรรมโดยเคารพ อานิสงส์ที่จะได้อย่างแน่นอน เป็นประการแรกก็คือได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง เพราะพระภิกษุนั้นย่อมจะมีวิธีการนำเสนอหลักธรรมที่ไม่ซ้ำๆกันอย่างชาญฉลาด พร้อมทั้งให้ข้อคิดความเห็นแปลกๆใหม่ๆ โดยปรับปรุงวิธีการเทศน์การสอนที่ประยุกต์เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอยู่เสมอ 2. สิ่งใดได้เคยฟังแล้ว แต่ไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด หมายความว่าธรรมข้อใดหรือเรื่องใดที่เคยฟังมาแล้ว จากการแสดงธรรมเป็นต้นของพระภิกษุในครั้งก่อน แต่ยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง เมื่อได้ตั้งใจฟังอีกครั้ง อานิสงส์ที่จะได้อย่างแน่นอน เป็นประการที่สอง ก็คือความเข้าใจแจ่มแจ้ง ซึ่งเป็นการทบทวนความรู้เดิมที่ดีอีกด้วย 3. บรรเทาความสงสัยเสียได้ หมายความว่าตามปกติของผู้ไม่มีโอกาสศึกษาหลักพุทธธรรมอย่างลึกซึ้ง ย่อมจะเกิดความสงสัยในเรื่องนามธรรมที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เช่น เรื่องบาปบุญคุณโทษเป็นอย่างไร มีผลอย่างไร อะไรเป็นบุญกุศล อะไรคือบาปอกุศล ผลของบาปหรือบุญมีจริงหรือไม่ ชาติหน้ามีจริงหรือไม่เป็นต้น ความสงสัยเช่นนี้จะบรรเทาลงได้ ถ้าตั้งใจฟังธรรม ซึ่งนับเป็นอานิสงส์ประการที่3ที่ผู้ฟังธรรมจะได้รับทันทีเมื่อฟังธรรมจากพระภิกษุผู้มีความสามารถในการเทศน์ ซึ่งจะอธิบายเรื่องนี้เป็นนามธรรม ด้วยการอุปมาเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย 4. ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ หมายถึง เพราะคฤหัสถ์ชาวบ้านบางคนได้นับถือพระพุทธศาสนาตามที่บรรพบุรุษนับถือมา ดังนั้นจึงอาจจะมีความคิดเห็นที่ผิดจากทำนองคลองธรรมได้ เช่น เห็นว่าทำดีเมื่อไม่มีคนเห็นก็ไม่ได้รับผลดี หรือเห็นว่าจะดีหรือชั่วก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตเป็นต้น การมีความคิดเห็นเช่นนี้จะถูกทำลายลงได้ คือเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิก็ต่อเมื่อตั้งใจฟังธรรมโดยเคารพจากพระภิกษุผู้มีความสามารถในการแสดงธรรมที่จะพรรณนาสาธยายเหตุผลประกอบจนผู้ฟังนั้นคล้อยตามปรับความเห็นให้ถูกต้องอย่างปราศจากข้อโต้แย้งในใจ 5. จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส หมายถึงการตั้งใจฟังธรรมนั้นท่านจัดเป็นส่วนหนึ่งของการภาวนา คือการฝึกอบรมพัฒนาจิตให้เกิดปัญญา เพราะเมื่อตั้งใจฟังจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส อันเป็นคุณสมบัติของสมาธิจิต เมื่อจิตผ่องใสตั้งมั่นเป็นสมาธิ ย่อมมีพลานุภาพที่จะคิดอ่านทำการต่างๆ อย่างสร้างสรรค์ด้วยปัญญา สามารถที่จะรู้และเข้าใจธรรมต่างๆ ที่ลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพได้ง่าย และอานิสงส์ข้อนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากอานิสงส์ทั้ง4ข้อดังกล่าวมา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก การได้ยินได้ฟังธรรมะก็เป็นของยาก ถึงแม้ในสมัยนี้จะมีการแสดงธรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ความยากนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่มีการแสดงธรรม ความยากนั้นอยู่ที่ใจของคนที่ไม่อยากจะฟังธรรมต่างหาก เพราะในใจคนส่วนใหญ่ยังมีกิเลสครอบงำอยู่ กิเลสนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกันกับก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆ ส่วนธรรมะของเปรียบเทียบก็เสมือนกับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ ถ้าดวงอาทิตย์ถูกก้อนเมฆมาบดบังไว้ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ก็ไม่สามารถที่จะฉายลอดออกมาได้ ฉันใดจิตใจของผู้มีกิเลสหนาถูกปกคลุมหุ้มห่ออยู่ จะเป็นจิตใจที่ไม่ชอบฟังธรรมะ ลองถามตัวเราเองดูสิว่าปีหนึ่งหนึ่งเราฟังธรรมะมากน้อยสักเพียงใด ทั้งที่ธรรมะก็มีอยู่ทั่วไป เดี๋ยวนี้ก็มีธรรมะไปถึงบ้านเปิดวิทยุฟังได้โทรทัศน์ก็มีการแสดงธรรมกันแต่ส่วนใหญ่เวลาโทรทัศน์ช่องไหนมีการแสดงธรรมคนดูก็มักจะย้ายช่องกันนี่จึงทำให้ยากขึ้นมาอีกทั้งที่ธรรมะเป็นของประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใดอื่นบนโลกนี้เมื่อเปรียบเทียบถึงคุณค่าของธรรมะแล้วไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่ายิ่งกว่าหรือดีเท่ากับธรรมะแม้แต่ชีวิตของเราเองนั้นพระพุทธเจ้าก็ยังทรงสอนให้สละเพื่อรักษาธรรมะเพราะธรรมะจะเป็นสิ่งที่ดูแลรักษาจิตใจให้เจริญรุ่งเรืองให้ไปสู่สุคติให้มีความสุขความเจริญชีวิตที่ปราศจากธรรมะนั้นอยู่ไปก็เปล่าประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วค่อยดับไปเป็นธรรมดาเวลาได้มาก็ดีอกดีใจแต่เวลาสูญเสียไปนี่น้ำตาแทบกระเด็นร้องห่มร้องไห้โศกเศร้าเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับบางคนถึงกับไม่สามารถทนอยู่ต่อไป ต้องทำร้ายชีวิตของตนเองเพราะไปหลงติดอยู่กับสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองเพราะไม่มีแสงสว่างแห่งธรรมไม่มีธรรมะมาคอยกระซิบคอยบอกคอยเตือนคอยเหนี่ยวรั้งจิตใจ แต่สิ่งที่จิตใจต้องการนั้นคือความสงบปราศจากความวุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆจึงต้องแสวงหาที่สงบสงัดวิเวกต้องออกจากบ้านจากเรือนเพราะอยู่บ้านอยู่เรือนก็มีแต่เรื่องวุ่นวายต่างๆไม่รู้จักจบจากสิ้นหมดเรื่องนี้ก็มีเรื่องนั้นเข้ามาหมดเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้เข้ามาเพราะเมื่ออยู่กับคนแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะคนนี่แหละเป็นตัวยุ่งที่สุดคนที่มีกิเลสนี้เป็นตัวยุ่งมีปัญหามากเพราะไม่รู้จักคำว่าพอนั่นเอง ความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ณติสันติปะรังสุขขัง สุขอื่นใดเสมอความสุขที่เกิดจากความสงบนั้นไม่มีในโลกนี้จงอย่าไปหาอะไรในโลกนี้อีกเลยอย่าไปคิดว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้มีความวิเศษวิโส ตามที่กิเลสตัณหาคอยกระซิบต้องเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามากระซิบใจ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ประเสริฐเลิศโลก ก็คือความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม ความสุขที่เกิดจากความสงบนี้เอง เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดอย่าไปติด อย่าไปอาศัยเงินทองมากจนเกินเหตุ อาศัยเท่าที่จำเป็น พอซื้ออาหารมากินก็พอแล้ว ส่วนอื่นอย่าไปสนใจ เรื่องจะเอาเงินไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ เอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆ ซื้อแก้วแหวนจินดา เพชรนิลจินดา หรือสิ่งต่างๆอะไรนั้น อย่าไปหลงอยาก อย่าไปหลงทำเลย เพราะเมื่อทำไปแล้วจะติดเป็นนิสัยฟุ่มเฟือยมา เวลาไม่ได้ทำจะเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าฝึกหัดอยู่อย่างเรียบง่าย อยู่อย่างมักน้อย สันโดษ เอาเท่าที่จำเป็น ก็จะไม่ทุกข์ ไม่เดือดร้อน ไม่วุ่นวายใจ ร่างกายต้องการอะไร มากน้อยเพียงไร ก็เอาเท่านั้นก็พอ แต่ถ้าเรารู้จักใช้แบบประหยัด ใช้เท่าที่จำเป็นแล้ว รับรองได้ว่าจะมีเงินทองเหลือใช้ จะไม่เดือดร้อนกับเรื่องเงินทอง แล้วจะมีเวลาไปปฏิบัติธรรม ทำจิตใจให้สงบ แทนที่จะต้องเสียเวลาไปกับการทำมาหากิน หาเงินหาทอง ให้ได้เงินได้ทองมาแล้ว ก็ต้องเสียเวลาไปกับการใช้เงินใช้ทองอีก เลยไม่มีเวลามาทำจิตใจให้สงบสุข ไม่มีเวลามาปฏิบัติธรรม จิตใจจึงมีแต่ความหิว ความกระหาย เพราะไม่ได้ฟังธรรม และปฏิบัติธรรม เพราะการฟังธรรมเป็นของยากนั่นเอง ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุ ผู้ที่เรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ